ฟ้าทะลายโจร ปลูกง่ายๆนะได้หลายวิธีค่ะ รู้จักไหมคะเนี่ยนะ เห็นยังคะดอกสีขาวๆเนี่ยนะคะนะฟ้าทะลายโจรค่ะฟ้าทะลายโจรหน้าฝนนะคะ ขึ้นเองนะคะเมล็ดฟ้าทะลายโจรได้ เอ่อหล่นอยู่ตามพื้นดินนะคะพอหน้าฝนก็จะขึ้นเต็มไปหมดค่ะ ทะลายโจรนะคะ นี่ขยายพันธุ์ใหม่ล่าสุดเลยวิธีใหม่ล่าสุดเลยค่ะ นะตัด กิ่งเนี่ยนะคะเราได้ที่ไหนมาก็ได้นะคะมาแช่น้ำไว้อย่างนี้นะคะ เห็นไหม รากเยอะมากเลยนะคะเนี่ย นี่ได้ประมาณสิบสามวันนะคะ นี่พอรากเยอะอย่างนี้เราก็ไปลงดินนะคะนะปลูกง่ายๆนะคะนี่เป็นวิธีหนึ่งนะคะ ที่ปักชำในน้ำค่ะจะทำให้ดูนะคะนะ นะตัดกิ่งออกมาค่ะนะ แล้วก็รูดใบล่างๆออกนะคะแล้วก็ ไปปักชำในขวดน้ำได้เลยน้ำประปานี่แหละค่ะไม่ต้องใส่สารอะไรนะ นะไม่ถึงเจ็ดวัน งอกรากแล้วค่ะ เราก็ไปเก็บที่ไหนมาก็ได้ค่ะนะแล้วก็มาปักชำในน้ำค่ะ เตรียมขวดใส่น้ำมาให้เต็มค่ะนี่น้ำประปาธรรมดานะคะไม่ต้องใส่สารอะไรเลยนะ นะ ข้างล่างแล้วก็ตัดเฉียงๆค่ะ แล้วก็ดึงใบออกในดินน้ำมันหุ้มหน่อยนะคะนะ แล้วก็ปักเนี่ยค่ะปักลงไปในน้ำเนี่ยค่ะ นะ นะให้กิ่งนี้วางอยู่ตรงกลางขวดนี้เลยค่ะอย่าให้จมไปถึงก้นขวดนะคะนะ นะแล้วดินน้ำมันก็ช่วยยึดนะกิ่งให้อยู่กับที่อย่างนี้ค่ะ เจ็ดวันงอกรากเลยนะปักชำเสร็จแล้วนะก็วางในที่ ร่มค่ะ ถ้าน้ำพร่องแล้วก็เติมน้ำได้ค่ะ น้ำเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนน้ำได้ค่ะ โอ้โหงอกเร็วมากแล้วเจ็ดวันก็งอกรากแล้วค่ะขยายพันธุ์ง่ายมากนะคะนะ จะเห็นไหม นี่ มีดอกนี่มีดอก มีดอกสีขาวนะจะเห็นมีฝักสีเขียวๆนะ ต้องให้มีสีดำก่อนค่ะ จึงนำไปขยายพันธุ์ ข้างในก็จะมี เมล็ดนะ แล้วเอาไปเพาะลงบนดินค่ะ ขึ้นง่ายมากค่ะ ช่วงนี้ ช่วงหน้าหนาวนะ ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ถ้าหน้าฝนนี้จะงามมากค่ะชอบแดดชอบน้ำค่ะ ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดนะคะและในธรรมชาติเมล็ดก็จะปลิวไปตกตามพื้นดินก็ขึ้นมา เป็นฟ้าทะลายโจร เขียวๆนี้ยัง เอาไปขยายพันธุ์ไม่ได้ค่ะนะ ต้องให้เมล็ด แห้งๆก่อนนะคะนะหรือถ้าเราจะตัดกิ่งนะคะนะ นะเราเอากิ่งเนี่ยนะ ตัดกิ่งไปปักชำบนดินก็ได้ค่ะเนี่ยนะคะ ตัดกิ่งออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็รูดใบข้างล่างออกแล้วไปปักลงบนดินขึ้นง่ายค่ะ หรือไม่บริเวณที่เราตัดเนี่ยนะ ก็จะแตก กิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ ปลูกง่ายมากนะคะ ช่วงนี้ฤดูหนาวอากาศเปลี่ยนนะคะเราอาจจะเป็นหวัด หรือไอเจ็บคอนี่นะคะเราก็เด็ด ใบฟ้าทะลายโจรค่ะเนี่ย ไปทานได้เลยนะคะแต่ขมนะคะ หรือไม่ก็เอาใบ นะเด็ดใบไปต้มนะคะกับน้ำเนี่ยนะใส่ลงไปนะคะนะนะประมาณแค่แค่เนี้ยนะนะ นะถ้าน้ำห้าร้อยซีซีก็ใช้ประมาณแค่นี้ล้างให้สะอาดนะคะนะ หรือมากกว่านี้ก็ได้ค่ะนะแล้วก็เด็ด ใบลงไปต้มนะ ประมาณอีกสักสองสามนาทีนะพอน้ำ เดือดสักพักหนึ่งนะเราก็ เอาน้ำนะนะ อุ่นๆนะใบเอาออกไปนะคะมาดื่มนะจิบนะแก้ไอแก้หวัดได้นะคะไอหนักๆนี่ รับประทานวันเดียวหายเลยนะคะนะ นะคะเนี่ย น้ำก็จะออกสีเหลืองๆนะถ้าถ้าใส่ใบเยอะสีก็ออกเข้มๆนะออกเหลืองๆเขียวๆค่ะนะ ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ แก้หวัดแก้ไอแพ้อากาศนี่หายทันทีเลยค่ะไว้รอบๆบ้านนะนะ เวลาเจ็บป่วยไข้หวัดเล็กน้อยเจ็บคอไอเด็ดใบแบบนี้นะคะมาทานได้เลยนะแต่รสขมนะคะหรือไม่ไปต้มนะ ต้มแล้วดื่มนะฟ้าทะลายโจร จัดเป็นสมุนไพรที่มีรสขม อยู่ในกลุ่มยาเย็น แพทย์แผนไทยใช้บรรเทาอาการไข้หวัดไอและเจ็บคอ รักษาอาการของโรคติดเชื้อเฉียบพลันของระบบทางเดินหายใจ ได้ดี ข้อควรระวังในการ กินฟ้าทะลายโจร ถ้ากินติดต่อกันแล้วสามวันยังไม่ดีขึ้นควรไปพบแพทย์ ผู้ที่ไม่ควรรับประทานฟ้าทะลายโจรหรือควรระวังในการ รับประทานฟ้าทะลายโจรคือหนึ่งหญิงที่ตั้งครรภ์หรือหญิงที่ให้นมบุตรสองคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องตับไตผิดปกติคนไข้ที่ใช้ยาสลายลิ่มเลือด และไม่ควรแนะนำให้เด็กกินนะนอกจากนี้ พวกที่รับประทานยาลดความดันควรระมัดระวังในการรับประทานควรปรึกษาแพทย์ก่อน บุคคลดังกล่าวก่อนรับประทานควรปรึกษาแพทย์ ก่อนทุกครั้งปลูกกันนะคะแก้โรคได้นะคะฟ้าทะลายโจรค่ะ
ครับ คือ ฟ้าทะลายโจรที่เราไปต้มเป็นเรียบร้อยนะครับ ก็จะสีออกเขียวเหลืองนะครับ และคราวนี้ สรรพคุณบอกก่อนผมเป็นไข้เจ็บคอก็หายนะครับ กินนี่เข้าไปนะครับ วันเดียวก็หายครับ แล้วป้าข้างบ้านนะครับ เขาไปหาหมอฉีดยาสามเดือนก็ไม่หาย เขามาต้มนี่กินนะครับ หายวันวันเดียวหายเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะชิมให้ทุกคนดูนะครับ อืมขมมากเลยครับ ขอบคุณครับ